มาสุ้งค่ะพี่ดาววันที่อะไรเรตักการในวันที่สาวหกเหลือนทนหกปีคิ่ส่งเหิงสาวหาค่ะไม่ไมีสองหูคอเข่าตีมาต่อไรใคร่เดีาวเฮาค่ะเนื่องในเสียงก็ไปลองจุมสิร้อยแลแล่อะผีผีโคเขียวลองเด็กกุดตึกเสดอุกันสองมา ข่าวอันเขาแหลหันปีก้องมงมึงมีว่ามีไทยแหลสิไดข่มปันดาหอูปไปหันแสงกรไปรดองอย่างมากกับหลากหลายเช่งนี้ตีมาสาีในบิดาเขาขาดอนก้าที่หนึ่งแน่สิกร้อยแหลโคเขียวอันมีเบีียสนาปัญหากันด้านเียี่เขา ลยเยออูอันนั้แล้วไปเป็นจื่อของพีน้องร้อยอันเป็นผู้คานปากก้อนหนึ่งก็เลยว่าพีน้องเขาคานเฮสังลาเนี่ยออกบ้าหลัว่าเขาได้ตั้งสองป่าสองภายที่ได้กึดติ๊กดอกกันบอกม,มาอย่าไปยื้อกันให้คึดสติ๊กอัานั้นก็อย่าไปติ๊กคึดติ๊กต่อกันเขาลาช่นนั้น ปีนัองนไรวิาคิดติดไรฮะคิดติดไรจรไรเด้เขาบอหันมาหันยานลยลหลายหลายอกหลายกำเอาไว้ปัญหาพิจาราสองชุดนี้ให้ม่ลองคิดติดก,กันเสดแลอุกันเกลิดกันหาลายมันเสด็จหกันสองปัสองชุมเขาได้ลาจึงนั้นที่ยันยาวอีน ยุมไล่มอกาะห้นแระทีดีโคเขียวสิได้วันให้ซ้ำยุมย้ำไล่ต่านหลายเนี่ยวินาเขาจ่องดวงห่าวว่าเมื่อไล่ติดด้อแลททำกันหิมวันอุสวนเวงจอมเมน้นั่นดะังใจเขามีลองตกซุ้มแลหน้าสึปปากฟังึิเย,ยนกว่าจุง้งใจเขาผูกขาดปาก้ารวยเยอู้เนี่ยปอกนันก่อมาลั่นว่าดั้งสภบาสงภายด้เฮามีลอง อุกันทุกัน,กนเอาไลา่ดีสแสีเกลิดกันพืชลิกส่งถึงเงามงนปฏิมาสูงทได้วันให้อาถึงมาหลายวัน,น,วนก็เฉลยเขาเขียนซึกสามงานเสดงขึ้นตึกแอป์ีโคเขียวยวันให้วงเมือ,มอ,ยยยองมิดอันนี้ก็เลยยกกันเทียงกันหนึ่นงป้อมัาด้วยนี่สองปอกนม่อำหยุมไหลจุม่มไม้คงตาคงจ๋อเขากุยกะ ให้พี่น้องค่าหันทีงว่าเผยถึงมาวันที่เช้า16เจะไริเขาลัดเที่ยงลงเที่ยงดังสวยบิเมนิ้วเสียเจีนเียเป็นข่าวนาฬิกขึ้นไล่ข่าวสิบลอยโคเขียวได้เข้าเข้าเจริแล้วแล้วพี่ๆในทุกีฮาร่ายกึศปิดต่อกันฮาร่ายเกลียบยศสนับปัญหาเส่งได้ลิงงบงี้กันเนี่กึศเสียอกัน เลี้ยนสิวกันเถอะมันเด่มเปลี่ยดเลยวันต่างนั้นลาวาดิทิ้งซิมหลอกติดต่ผิดบอกันตเตอําไลกึดเสลาเถออํานั้นก็เลี้ยนเห้ลาเไปปองได้ดีกึดดีงามๆสิได้ยละปีนอป้อะไรกึดีดีงามๆสิได้หาลายงงยิกันลยุยอู้ ผู้คานป่ะล่ะใช่มั้ยเปลี่ยนมาอะไรฮะอ๋อเปลี่ยนมาอะไรฮะแจ้งหืออะไรอะไรอ๋อไหนแหละว่ากันอย่างนั न, ้นครับนึงถามว่าอะไรดีๆจุ म, ้งหวังให้ยาเปี้ยนยาเหรียญหลายพวกหลายกรรมยืมอยู่5ยืม5อ๋อได้ได้อยู่ดีเข้าเจ้าทียะนะ1ลา ปอกหนึ่งเลยอบอกหนึ่งแน่มันก็เหมือนกันอบอกอันตังน้งแน่ละว่าเดิมพื้นดีสิบสองซีเวียงอันเชลัยกุ้งชิงไล่แน่ออกมาได้เป็นค้างออกมาได้เป็นจุ่มวางให้ย้อนวินาทีอุปเปิงเฮาเแี่นดินเฮาเมื่อร้อยปีนี้เฮาเลยปอกเกดิบอุกันอําไรก็ได้เจอลายสิบติผิวหมือกันล่างที่เลยมีสิบลอยเฮาจุ่มเดียวเขาก็ลาที่ไหนปีนอันอะไร วปอฮอามาด้วยทีเยนยาวีต่อมาก็เห็นสิทธิ์ได้ขึ้นตึกตีหูสนทำติตึกยาวจะได้เขามีองรูสุมมาเจบเศษขอยถอนเ๋ยวลดีเสิทธอุกกันทบกันยมนิกดถึงวันให้ติดทิ้งสิไว้ดองสุเขาอันมีเสนา ปัญหาเดวกันนละปากกำสองก็เข้าค่าที่ได้เห็นว่ารวยเยอเือกบอกเป็นคนออกมาละเมื่อวันที่เส้าพมก,ก็ตัวหลังนั้นดีคือสี่งของกันหาลายก็ม่มีการเจรีสนาปัญหาตั้งสองปากสองหายอันมีอยู่ไหวเจอในจู่ๆคนแค่ไหนเขาได้รับว่าในพื้นที่เอากุามกำไหน จุมวันให้มีลองหามตับบันเท่าป้วน,น,นดีนั้นดีไหนเป็นนาตีเท่าเมือ,องเท่าเท่าอุปึงเขาสัําให้บันเท่ากว่าจไหคือดีเมียนลถานครกล,ลปีดหล,ลายวันควกากะอกกอ็เยนจะเย็นออยยยออคอเรยผู้าปจะเที่ยกำหนึะ กำหนึ่ง้กำมสองหกำสา้าว่ากันอยู่มีหปอกเล่กนถ้าว่าเสียงกองนึกเปียกอยู่ห่มผีแอบเซจัดสี่งอะไรง่าสีขึ้นโหลโคเขียวเที่ยงก่ได้อ่ะไม่ดอยุงกันเย้าจะหาถึงสุดดูนะโคเขียวได้เคยยุงว่าหลายปอกหลายกอกว,าวานั้นอะมันอยู่ดีเอสพวานไทย อันเจ้าป่าอันหูไว้ปีน้องอันไห่อันเองเงาลายเนี่ยมันก็อทำเปลี่ยนไว้ที่ไหนีหลอกเฮตุบเฮตุบหลังแฮโปอแฮจองป่านเฮเหี่ยงขึ้นเฮเนี่ยล่เฉยเลยเขาเียนดีแอฟบีกูเขียวอันให้กาโกเขียวไปผัดยานหยาดออกน้าขึ้นดีสิบสองจีวิ่งอันเฉยียเขาทิ้งซิมไหลเนเฉยเยเขาก็เดลักล้อมๆกันกัน เจ้านันมีตดงอีกนีเปีนขคเขียวไเน่ไม่ด้เป็นกว่าเรืนั่นเยเขาด้วยนี่ลองซื้อยตโตกันในยาไปกุ้ยเฉลี้ยเขาได้เขาก็ลาบเซนเรว่าอันนี้เมื่อหน่ปีนี้เขาป้อมกว่าเขาได้ทำวันดันเขาก็สเเสือเขาก็เ e ็ t อยู่เหมือนเขาขาปีน่องัะไรเออสิกใดเขาก็คัดเซให้มันเหมือนปุ่มจาซึ่งสิกได้ h e การเถอะของน้่ในตู้นี้อันนี้ก็ฝากไว้ นาขอที่หนึ่งสืบเสียได้เฮาข่ามาโดยหลองวันสารคัญยาเมากําวันที่เศร้าปุ๊จุมหลอยได้เียงอันใจยอสิอ่อนโบนี่อันอยู่ไว้ทำหนีจากแผ่นดินไปไทยแน,น่นี่ก็ที่ได้ว่าไลา่ใจกันสิได้เฮ็ดฝังปอยเผายาเมากับสารคัญยาเมากับอัมาได้เป็นรอยก่อมึง รอยกวันร้อยสามสิบร้อยล้ำก็เรียกเป็นอีกุ้ยกันคันเทียงเหมือน,นกันก้องมึงแหล่ร้อยแต่เนีอนแล้วเน่หันหลักไล่จริงหีืล่ะกูตับกูวางดีเียดปางบัยสารครับอย่าเมาคำตีก้องมเมืองนั่นหลักไล่ย้อนทางไล่เลียนเขียนเลียนจับไต้ไท้ก็เลยว่า พอามกิกหลามากกเป็นเมืองไทยพอามว่าปัจจุันตอนหนึ่งก็เพียรินได้ปีดองอะไรดีกองหมู่เมืองมันเป็นทไหดังสองหมู่บ้นนนนานบางบ้านแล้วผังใต้บ้านแล้วผังไทยนั่นก็มีลองผูกต้นไม้จอมกันเป็นดีไม้ดองแดดเขาห่มบางป่อยสันทรายบากันอาราไลซึ่งล่ะมีว่า ใสค่คู่วไทยใสยค่คูึกไทยไตใส่ดักสิกอิงหมายไต้เปลี่ยนกว่าสามจุ่มเอาแว้ตีกองหมู่เมืองวันเมนื่อไรว่าอันเ้าคาหันอยู่ในอําใจดักสิกอิกหมยของว่าปางช้างจิงได้เปลอาคงนั่นก็เวกับเรีบไปเปลี่ยนว่าสายของเจ้ามาหาจ่าจะมาหาช่างเขาจะในที อันนั้นก็สายของเจ้าผ้าเมืองเรือนนี่นนก็ว่ากันปีนออปปญญหน้าอุปบัญญัติยังไงปีในีนน้ใส่ดักซิกมีไม้ยีาง,งามๆเสียดัปลูกต้นไม้จอมยินเองไทยเขาบัน,นัึกแค่พันด์วิดีโอเอาหา,าด้วยกันไทยมาเขา่มปังปวยปังเกี่ยวสารขัดอย่างเมากรรมปีใน,ในี้นี่ฝันด้านูพอมีคนเมือง อันอยู่เศร้าไ้ดีก้องมึงมือยาเมากับไหนพอกินพ่อกับใส่ซุปใส่ปากเอวเพเขียนมันเป็นได้ฮีอันนี้ก็องมือกวนอ่านกล้าอ่นขายมันเปนลี่ยนเพลิ่นก็ไรอัานในก็เปลี่ยนเทียนลายกล้าขายเอาไรนิดหน้า กล้าขายเอาเพราะมันยอมไหลตายฮะดกคองฮ่าปอกินเอาเพเข็นลงมันอันนี้ตุ้มตื้อขึ้นซำเรื่องนี้สิทธิ์ไทยก็มาเข้าห่มแสดปันตาหู้ายหันเหมือนเคียบหางวิดอ้าคาไหลด้วยกันตีกล้องมุมมึงตัดของสีเอาขึ้นทีใดอาสีเอ nah, ๊ะแกนนั่นแหละไตยก็มีว่าก็มี ไทยก่มนี้พอมาปีมาน้องอองอยู่จอมกันสามปีนาอเอิมค้างจำกันมุงหันเพราะอำาก็อำาใจพีนกก่น้องกันอยู่ดีผู้วันรับจุงเขามีน้ำใจผีกลางว่างถึงนเสด็มออยู่เศร้าจอมกันนึนมันก็ดีเมื่อหนึ่งปีร้องกัอันไหนดีก้องมึงตีเท้าขา หลากหลายจริงๆนะพาหางเที่ยวผ่านออกบ้านนั่นมันมีปีนองว่าคาวบอยลันว่าได้ยอยู่ดีเมืองใดจิงได้ปังข้าบ่าวสร้าง้อปีว่ามาอยู่ไว้ปีนองว่าเนี่ยมันบ่มีหลายจุง้งเมือหนังว่ามหาสร้างห้ามหาเจ้าาอันนี้ก็มันเปลี่ยนกว่าหลายว่าจริง เปลนลูกดอกร้องปวดตึกเมืองฮ่าอันมีปืนอันยามอยู่มาเจอนั่นเอาไว้ว่าอันเมืองไตอันอยู่ก็ดีอยู่เย็นแลอันผู้องคุณหมุนเงาของแผ่นดินเกิดดังดังนินมาวั่นด่าคนดังนํำเนี่ยว่ามันมีหลายจุ้มฮะปีดอกัางหลายว่าอันดีๆก็มีว่าอันหายๆก็มีว่าอันจวยลุกได้ก็มีว่าอันขัดตัเสพผิวหนุ่ยไปก็มีเนี่ย ลีดีให้มันปามาส่งผลจากนั้นเอาไว้เว้ว่าดีกองบนเมืองนั่นเปลี่ยนว่าลีว่ามีน้ำใจเสด็จอยู่คมป้องเศร้ากันมากมานจะเป็นไต้มาได้เป็ียนว่าและพี่น้องไทยย้อนเอิมจับจิกหลานตับเขาดีนั่นแหละมาผูกต้นไม่้องันเปลี่ยนทีไม้ต้องพปเข็มทางร่งันปั้นั่งผู้ไปหันพี่กิลงยาเมากำมคนวันคนเมืองอย่าดีกว่ายุ่งอย่าดีกว่าเก้าอย่าดีกว่าก้าอย่าดีกว่าขาย ดีเน่าตายฮ่าอาบนรก่ายเอ,อ,กกอ้าตกคอกฮ่าเพราะดีมันเบื่อหนึ่ควันจ่าควันถายมันเป็่อหนึ่งเผื่อมีหลงเงื่องวียเนี่ยอันในวันสานคับยาเมากำลุมฟ้าก็มีปางก้อยขิงตายาเมากำสาเสด็จเฮ็ดกว่าหลายหลายทีหลายหลาต่างเอาไว้เผายาเมากำกันจื้อในหนี่มันก็มีปีดอโหปัญเฮงนะเผายาเมากำเอายาเมากำที่เราเสด็จมาเผาอในเนดีเ๋ยวเขาเริ่มลับ เวนะลาเราบันดียาวสารขยะมูกค้ำในกอบปล่อยต้องดับเอฟซีผู้บันแทงเอาไว้หนึ่งข่าวประกำสองไง่ลองเจอไในลาวาตีกึดเสดอุบกันดังอะไรพีพีสองดับกองเมือง,งอาเซียจัดปงป่อยวันสารขยะมูลค้ำใน ไทยว่าได้เขาสามชุมมือสุดน